ไปไปตักน้ำน้ำบาสุก ไป
รุ่ง
บาสุกเอ่อให้สาวรีพาไปตักน้ำนะพี่น้องเกี่ยมมาตักน้ำนะพี่น้องไปเฮ็ดกิน เออแม่สาวรีสิเฮ็ดหยังให้BaoSukละกา ทีมงานให้ไอ้ทั้งไอ้กี่แก้วไอ้ซักจึกกิน เฮ็ดเฮ็ดซีนหมูป่าปะ
นี่
เฮ็ดแกงบ่เฮ็ดปิ้งบ่ <laughs> โอ้ของแท้ตัวนี้นะเบิ่งไม้ใหญ่ <laughs> มักแห้งเนาะสาลีกินทุกมื้อก็ได้บอกกาแฟเนาะ
ไปกินมื้อนึง
มื้อหนึ่งอันหนึ่ง
กินได้ชั้น
อืม อืม กินหลายหัวใจสั้น
อืม
เอ้า <laughs> คือฮู้ว่ากินหลายหัวใจสั้น เพิ่นบอกเนาะ เออเพิ่นฮู้ได้พี่น้องเหมือนเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นฮู้นะ <laughs> กินมื้อละอันเอาเนาะ
กินอันนี่ไว้ชั้น
เออฮ้อนบ่พระอาจารย์ฮ้อนเนาะ สบายดีพี่น้องมาพบกับBaoSukสันต์Travelนะพี่น้องเนาะใน อี พี นี้ก็คือBaoSukยังอยู่ที่อ่าหมู่บ้านเผ่าตองเหลืองนะพี่น้องเนาะอ่า ตอนนี้จะเป็นช่วงแรงๆพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งอ่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะช่วงแรงๆ
เนี่ย
จะดังไฟเนี่ยต้มนะ
โอ้ยต้มต้ม
เออเราไปตักน้ำไปBaoSukสิไปตักน้ำน้ำไป ไป
เอาไปเศร้า
ไปไปตักน้ำน้ำBaoSuk ไป
รุ่ง
BaoSuk เอ่อให้สาวรีพาไปตักน้ำนะพี่น้อง ก็ได้ไม่ถ้ามี ตักน้ำอยู่ใส่ไอ้ไอ้กี่แก้วอยู่นี่ว่าอยู่เทิงวะ วู้ วู้ โอ้สงสัยเพิ่นเพิ่นห้องไปหาไหม แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่ง ไอ้สอรี่ล้างตัวนี้ให้มาสุก เออ ล้างอาเกี่ยมมาตักน้ำนะพี่เนาะไปเฮ็ดกิน สอรี่สิมาเข้าอ่ะ
อืมมาเข้า
มาเข้าเออแม่ป้าไว้น้อยหนึ่งกับหนึ่งได้ป้าไว้บึ้ดเอาโดดน้อยหนึ่งก็ได้เลย กับหนึ่งได้ เฮ็ดหมูป้ากินเนาะมื้อแรงเนาะ
แม่
อ่าเรียบร้อย เออ เออ
เอา
ล้างไป ตอนนี้กำลังตักน้ำ อืม <laughs> ขาหน้าขาวขาวสอรี่ เออ อ่า คือบ่ตักใส่หลายๆซะสอรี่ มีขี้ดินวะมีขี้ดินวะ ตอนนี้คือบ่ตักใส่หลายๆเลยมีขี้เหงื่อเนาะ
เลยคือเนี่ย
มีไหม เออ อืม ได้และบ่ตอนนี้ได้และบ่ได้แล้วเนาะ ไปพี่น้อง โอ้ขึ้นทางไหนดิสอรี่ แล้วสุกหิว คู่น้ำ มาพี่น้อง สอรี่เขามาเข้าใส่ใส่
โอ้โห
อืมนี่บะ อืม พี่น้อง เบิ่งสอรี่มาเข้า มีอันตักอยู่บ่ โอ้ โอ้ มีแขกมาเลียมือบาสุก มันคุ้นเนาะตัวนี้เนาะบ่เห่าเนาะ
หมอคนคุณ
อืม อืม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  สาลีสาลีกำลังมาเข้าพี่น้อง เอ๊ะ
พ่อเลยหนึ่ง
หืม
เอา
พออยู่ เออโอเคได้แล้วตอนนี้ได้ได้หลายละ
เขาแกล้งเขากับเขา
หลายแล้วกินหมูมดมื้อกินอีกเนาะ
นี่กินอีก
เออ
มื้ออื่นค่อยบ่อยู่แล้วมื้ออื่น
หืมสาลีไปใส่
ไป
เมื่อบ้านนำ
มัน
หืม
ไอ้ อันนี้
ยัง
อ่ะอันน่ะไอ้บุญนำยกกระดูกแล้วก็
กดลูก
เออ
ไปห้าเข้าเด้อ
เอ้า
ได้ลูกแล้ว ไอ้นกเกิดลูกแล้ว
มึงเดินย่างไปห้าเขาเด้อ กูบอก
โอ้โห
อ้าวเกิดลูกก็เด้นกเกิดลูกก็เด้
เออเกิดแล้ว แล้วนกเกิดลูกแล้ว เมื่อซาลี่สิไปใส่สิไปอยู่เมื่อบ้านว่ะ
ไปบ้าน
เออพอดีเมื่อนำมาสุกบะ
กูดี
<laughs> เดี๋ยวซาลี่กลับมาเข้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแล้วบ่ซาลี่
เดี๋ยวนะ
บ่
เขาปะไว้ลุง
เออเอาหมดจับบางวันนี่มันเข้าอยู่วันนี้เออมาสุกเออมันทั่วอยู่เนาะ
อืม
มันทั่วอยู่พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวปลาไว้จักหน่อยกะนึ่งได้เนาะ จักหน่อยกะนึ่งได้
ปะไว้ก็
จักหน่อยกะนึ่งได้แล้วพี่น้อง อ่าเรียบร้อยเนาะสาลีเนาะ
ได้
สาลี ไม่แรกสาลีสิเฮ็ดหยังให้บ่าวสุกและกา ทีมงานให้ไอ้ทั้งไอ้กี่แก้วไอ้ซักจึกกิน เฮ็ดเฮ็ดซีนหมูป่าวะ
นี่
เฮ็ดแกงบ่เฮ็ดปิ้งบ่
แกงเอา
แกงเนาะ โอเคเดี๋ยวจะหน่อยสาลีเฮ็ดกินเนาะเด้อ อ้าวต้มน้ำยังไงสาลีลงมีปะ
แม่น
ต้มน้ำ
ต้องกินเฟเนี่ยกิน
เออ ต้มน้ำกินกาแฟ โดยโดย ต้มน้ำกินกาแฟก็ได้ลวกมี่ก็ได้เนาะ
ลวกนี่ก็ได้
เออ
เฟก็ได้
เออเออ ลวกมี่ให้บาสุกทุกห่อหนึ่งเด้อ <laughs> เห็นไหม ลวกมี่ให้บาสุกห่อหนึ่งเด้อ
เฮ้ย
เออเด้อขอบคุณหลายๆเดี๋ยวใส่สาลี่แล้วพี่น้องไปอุ้ยโทษเลยโอ้ย สาลี่แตก นี่เนาะ
พอดี
เออโอเค ไปพี่น้องเดี๋ยวบาสุกไปเบิ้ง ไปเบก นานซอย ไอ้กี่แก้วเมื่อแล้วว่าไม้ให้แบก
ยัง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 
อ่ะไปสิไปแบกน้ำได้นี่
เอาบ่ฮักเจ้ากับสักคิดข้ามกันเนาะ
เออหามสองคนอันหนึ่ง
เออบ่ไหวดอกมันหนักได้ไหมดิ
โอ้
เอามาดูเพื่อนกูหน่อย เดี๋ยวสิเป็นมือกลองให้ช่องเงินเบ้าด้วย เอาช่องเบ้าด้วยเป็นผู้นะ
เดี๋ยวจากน้อยนะพี่เนาะจากน้อยมาสุกกะไปหาไม้ ขึ้นไปเฮ็ดบอนพักมื้อแรงนะพี่เนาะบอนชมวิวมื้อแรงเพราะว่าอยู่เทิงภูนั้นมันจะมีสัญญาณพี่น้องอยู่รูปนี้จะบ่มีสัญญาณอ้าวแล้วเหรอวะสลีน้ำฮ้อนใส่นี่ไหมนี่นี่นี่น้ำฮ้อนใส่นี่ใส่ฮ้อนใส่นี่ ใส่นี่เบิ่งเบิ่งสุกเฮ็ดให้ ใส่อันนี้ น้ำฮ้อนละใส่ใส่อันนี้ใส่อย่างละมัน มันเปื่อยอย่างเลยเด้
มันเปลือง
เออบ่แม่นมันเปื่อยมันเปื่อยละอย่างมันฮ้อนเด้
มันฮ้อน
ใส่อันนี้มันจังบ่เปื่อยเออ ใส่เพราะมันกาแฟอยู่ใส่ อยู่บ้านอยู่เฮือนบ่ล่ะ
อยู่เฮือนนี่ติ
เอออยู่เฮือนพุ่นเนาะ นี่กาแฟบ่สุกเป็นฟ้าอยู่ใส่ละ เออสาลีเอามานำ
บ่แม่น
สาลีเอามานำอยู่ หึแม่นหยัง
มันติ
อืมเออเพิ่นเอามาพร้อม <laughs> คิดว่าบ่มีบ่สุกสิไปซอกเอากาแฟมาให้เพิ่นเนาะ สาลีเฮ็ดเฮ็ดแนวใด ให้น้องเผาตองเหลืองเฮามากินกาแฟแท้มันแซ่บอ่ะ แซ่บเนาะ
แซ่บเหรอ
อืม แล้วเหล้ากับกาแฟนี่มักอันใดกว่า มักกาแฟกว่า
กินใส่น้ำจมหนิ่งกับบ่ฟูเพิ่นว่า
<laughs>
อันสัจจะผู้ชายนี่คือกับไว้กระต่างห่าง ใส่น้ำ คือข้าวเหนียวนี่หลายๆเข้าสู่ปาก
อ่าตอนนี้สาวลีกำลัง อ่า ชงกาแฟเนาะกาแฟเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าเราเครียดไอ้ข่อยก็แน่เนาะ
<laughs> พูดพี่น้อง บอกคูณเฮ็ดแล้ว <laughs> โอ้ของแท้ตัวนี้นะเบิ่งไม้ใหญ่ <laughs> พี่น้องบอกคูณพูนบอกคูณพี่น้องไม้ใหญ่แบกขึ้นไปเลย แต่สาลีมาชงกาแฟ
นักไอ้แฟนของเราเนี่ยนักไอ้
เนี่ยพี่น้อง มักแห้งเนาะสาลีกินทุกมื้อก็ได้บอกกาแฟเนาะ
กาแฟกินมื้อนึง
มื้อหนึ่งอันหนึ่ง
กินได้ชั้น
อืม อืม กินหลายหัวใจสั้น
อืม
เอ้า <laughs> คือฮู้ว่ากินหลายหัวใจสั้น เพิ่นบอกเนาะ เออเพิ่นฮู้ได้พี่น้องเหมือนเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นฮู้นะ <laughs> กินมื้อละอันเอาเนาะ
กินอันนี่ว่าซั่น
เออเดี๋ยวเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นว่าสาลีว่าหั่นนะ กินมื้อละอันหันหัวใจบ่สั้นเพิ่นว่ากินหลายหลายหัวใจสั้นเพิ่นว่าเพิ่นฮู้เด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นฮู้เด้อสาลีหั่น
เจ้าบ่กิน เจ้ากินแล้ว
ไม่ถ้ามีกินบ่กาแฟกินอยู่เนาะกินอยู่เนาะ
เอากินแล้ว
กินแล้วเอ้าโอ้กินก่อนเลยนะครับ
โอ้ยฮ้อน
เออให้มันเย็นก่อนให้มันเย็นก่อน <laughs> สิกินเป้านี้ก็ได้นี่เป้านี้ก็ได้ใช่มันเย็นแล้วก็กินได้เป้าก่อนมันฮ้อนไหนมันลวกปากเลย
ปะไอ้ฮัน
เออมันลวกปากเลยนี่พี่น้องอ่าตอนนี้เนาะอ่าช่วงแรงๆนี่ก็คืออ่าซอรี่หากามาเข้าแล้วพี่น้องกาชงกาแฟกินได้ทั้งเทิงเนาะทั้งเทิงยอดภูหันกะคือทางอากิแก้วไอสักจึกเนาะแล้วก็เบาโน่นเบาอ่าคูนพี่น้องกำลังเฮ็ดบอลพักมื้อแรงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางเทิงมันจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตพี่น้องอ่าอยู่รูปนี้จะบ่มีสัญญาณเนาะทางเทิงกะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแต่บ่แห้งพี่น้องมื้อแรงกะทางไอ้น้องกะจะไปพักอยู่ทางเทิงพี่น้องแน่ลุงจันเนาะพอเท่าจันกะมาตักเอาน้ำพี่น้องมาตักเอาน้ำไปกินพี่น้องเบิ่งมาเอามาเบิ่งพอเท่าจันตักน้ำกันพี่น้องเอออืมฮ้อนบ่พระอาจารย์ฮ้อนเนาะอืมให้ลูกตักให้บ่ลูกตักให้เด้อพระอาจารย์จับเด้อตักให้ตักให้นี่บ่หัวหลายตักให้เอ้เอาเต็มเลยเนาะนั่นแหละได้บ่เอาเต็มเลยเนาะโอเคโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวอาจารย์ตัวนี้พระอาจารย์กาลงมาตักน้ำพี่น้องตักเอาน้ำไปกินกะคือนี่ก็คือวิถีชีวิตช่วงแรงๆเนาะพี่น้องเนาะช่วงแรงๆได้สอรี่แซ่บบ่กินแล้ววะยังวะ
เจ็บ
แซ่บแซ่บอืมชิมแล้ววะโตบาซุกเอาให้ลองกินแล้ววะสีธงสีแดงๆหั่นยังเนาะ
ยัง
ยังเออตัวนี้ซองเขียวเนาะตัวนี้ซองสีเขียวเนาะ แซ่บ
เจ็บ
เออ
ฮ้อนแห่ฮ้อนว่า
<laughs> เดี๋ยวนะเออให้มันเย็นก่อนเลย
จีอันแช่แล้วก็ต้มเด้อ ต้ม โอ้ยคอยย่างไปบ้านจนค่ำโอ้ เอา เอาไปนอน เจ้า
ไหนพี่น้องสาวลีของเฮาคนสวยของเฮา เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นกินกาแฟนี่ มาเป็นตาแซ่บทามันเด้อ เออ เออ ตาแซ่บนะพี่น้องเนาะ เออ อืม ก็สุดยอดเลย แซ่บสุดยอดเลยกินมื้อละซองเอาเนาะสลีเนาะหัวใจจังบ่สั่น เอ๊ะ เอ้ย สุดยอดเลย เป็นตายากนำไทยแลนด์ไปนี่ <laughs> กินแซ่บโพด
โอ้ยนู่นยังบ่ได้ไปแป้งนู่น
นี่
น้ำนี่ก็ได้
นี่นี่นี่เอาตัวนั้นใส่กันนี่ใส่เลยบ่เป็นหยัง เออเออเออ กินแล้วสามีกลับมาล้างจอกเลยพี่น้อง เออ เออ ได้พี่น้องอ่าสำหรับคลิปอ่าช่วงแรกๆนี้เนาะสาลีมาเข้าแล้วก็กินกาแฟนี่BaoSukจะขอจบคลิปก่อนพี่น้องจังไดก็ฝากติดตามคลิปBaoSukนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้BaoSukไปก่อนบ๊ายบายสบายดี เบิ่งสาลีคนงามต่อ